สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำคลิป room tour กันและคลิปนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเลยนะที่มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากนะคะฟิล์มก็เลยโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิป room tour ให้ดูพร้อมกับบอกพิกัดของในห้องกันด้วยนะคะว่าฟิล์มเนี่ยได้มาจากที่ไหนส่วนชิ้นไหนที่ฟิล์มไม่ได้บอกพิกัดในคลิปเนี่ยก็คอมเมนต์ถามกันได้นะคะเดี๋ยวฟิล์มจะมาตอบส่วนชิ้นไหนที่ฟิล์มเนี่ยไม่ได้ตอบก็คือจำไม่ได้นะคะเพราะว่าของในห้องเนี่ยมันเยอะมากๆค่ะทุกคนก็คือจำไม่ไหวนะส่วนชิ้นไหนที่จำได้ก็จะบอกนะพร้อมกับราคาค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็จะไม่พูดเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องของฟิล์มกันว่าในห้องเนี่ยมีอะไรกันบ้างแล้วก็ซื้อมาจากที่ไหนนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากมุมนี้ก่อนนะคะก็คือเข้าห้องมาแล้วปิดประตูเนี่ยจะเห็นเป็นที่แขวนของอันนี้นะคะได้มาจากมินิโมโนนะอันนี้ก็จะใส่เป็นพวกสเปรย์นะเอาไว้เช็ดหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอ iPad หนังยางมัดผมกุญแจห้องกุญแจเอาไว้ล็อกตรงเก๊ะเตียงนะคะมีสายคล้องแมสด้วยด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเจลแอลกอฮอล์ปลอกคอฮีโร่แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ด้านในนะคะอันนี้ก็สเปรย์แอลกอฮอล์อันนี้ก็เอาไว้ refill กับตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเสาแขวนเสื้อผ้าเสาแขวนของนะคะฟิล์มได้จาก Shopee นะ100 กว่าบาทนะคะทุกคนเอาไว้แขวนเสื้อผ้าที่เอาไว้ขายหรือว่าเอาไว้ใส่แต่ว่าเลือกไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้เอาเข้าตู้ก็แขวนไว้นี่ก่อนแขวนกระเป๋าก็ได้เก็บไม้แขวนก็ได้นะคะแขวนหมวกก็ได้เหมือนกันเป็นเหมือนแบบว่าไม้แขวนอเนกประสงค์นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะได้จาก Shopee น่าจะ 2-3 พันมั้งทุกคนแล้วก็พวกของด้านบนเนี่ยก็คือได้มาจากหลายที่มากแต่ว่าถ้าเป็นของใช้ก็น่าจะมีตามวสันต์บูธ EVEANDBOY นะคะส่วนกระจกอันนี้ฟิล์มทำเองนะทุกคนหวีก็ขโมยแม่มานะส่วนของด้านข้างก็คือหาซื้อได้ตามที่ฟิล์มบอกก่อนหน้านี้เลยนี่นะคะแต่ว่าพวกชั้นใส่ของแบบเนี้ยไดโซก็มีนะแล้วก็หลังกระจกเนี่ยก็มีของอีกเยอะแยะมากคืออันเนี้ยใส่ของได้เยอะฟิล์มแบบถูกใจ อ่ะ ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะมันยังมีเกะด้านล่างอีกนะคะใส่ของได้อีกมีเก้าอี้อีกนะคะที่มากับตัวโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ถุงอีเกียเอาไว้ใส่ของเวลาฟิล์มแพ็คเสร็จนะคะฟิล์มก็จะใส่ถุงแล้วก็เอาออกไปส่ง แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะมีเป็นกระปุกอาหารได้จาก SHEIN นะคะถ้วยอาหารก็ SHEIN นะคะเอาไว้ให้น้องแมวเนาะส่วนตัวตู้เสื้อผ้าด้านข้างเนี่ยได้จาก Index นะคะฟิล์มซื้อมาในราคา 7,000 หน่อยๆลดจาก10,000 กว่าบาทเลยนะคะทุกคนไปถูกวันมากเขาลดพอดีแล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นพวกผ้าปูที่นอนนะคะสีเหลืองกับสีฟ้าจากซาริโอนะของแท้นะเซ็ตหนึ่งหลายพันมากแต่ถ้าเป็นข้างบนอะ499นะคะแต่ว่าเนื้อผ้าก็คือแบบปกติตามราคาเลยงั้นเดี๋ยวเรามาดูในตู้ละกันว่ามีอะไรอีกก็จะมีพวกเสื้อผ้านะแล้วก็ไม้แขวนเสื้อฟิล์มสีดำนะคะจะซื้อเป็นของอีเกียนะ10 อัน79 บาท แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเป็นพวกกางเกงเนี่ยไม้แขวนจะเป็นแพ็คแบบนั้นนะคะฟิล์มก็ซื้อมาตุนไว้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะใส่ของไว้เยอะมากเยอะกว่าฝั่งเมื่อกี้นะคะ นี่ ก็คือมันจะมีเป็นชั้นอันเนี้ยฟิล์มเอาไว้แยกเสื้อผ้านะคะใส่ชุดนอนชุดชั้นในหรือว่าจะเป็นเสื้อกล้ามเนี่ยก็คือจะมาจากอีเกียนะคะชั้นหนึ่งไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าฟิล์มซื้อมา4อันน่ะราคาก็หลายร้อยอยู่นะคะทุกคนส่วนอันนี้ก็เป็นตะกร้าอีเกียจริงๆมันเป็นโต๊ะก็ได้นะคะฟิล์มซื้อมา990เหมือนตอนนี้จะลดเหลือ790คือแบบฟิล์มซื้อปุ๊บมันลดปั๊บเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะมันน่ารักดีตอนแรกก็คือจะเอาออกมาใช้เนี่ยแหละแต่ว่าไม่มีที่ก็เลยเอาไปไว้ในตู้แทนละกัน แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นนี่ด้วยที่ใส่เสื้อผ้านะคะแต่ว่าฟิล์มเอามาใส่เป็นพวกกระเป๋ามันก็จะมีซิปปิดให้นะอันนี้ของอีเกียอ่ะปิดตู้กันชึบ ฟิล์มเลือกมาเป็นบานสไลด์เพราะว่ามันประหยัดเนื้อที่กว่าแบบเปิดนะคะและด้านล่างก็จะมีกระบอกโปสเตอร์นะคะได้จากสยามมันจะมีร้านของติ่งอ่ะฟิล์มก็ไปซื้อมาจากที่นั่นนะหรือว่า B2S ก็มีอันนี้ขโมยพ่อมาแล้วก็ตัวพรมน้องแมวเนี่ยได้จาก Shopee รองเท้าซาริโอนะคะอ่ะต่อไปตัวนี้จะเป็นผ้าม่านพ่อสั่งทำมาให้นะคะฟิล์มจำร้านไม่ได้แล้วก็จะมีตะข่ายดักฝันได้ตามแบบว่าไปสำเพ็งหรือว่าตลาดน้ำนะคะก็ไปซื้อมาเนาะ แล้วก็ตัวเตียงของฟิล์มเนี่ยจาก Shopee นะคะทุกคน 3,990 บาทมีหัวเตียงนะคะเอาไว้ใส่ของได้แล้วก็มีแกด้านล่างแล้วเขาจะมีกุญแจให้ที่ฟิล์มแขวนไว้ตรงประตูเซตตัวผ้าปูได้จาก IG นะคะอันเนี้ยเนื้อผ้าก็คือดีมาก นี่เลยนะคะเซตเนี้ย 2,000 กว่าบาทแต่ถ้าเป็น 499 เนื้อเขาจะแบบลื่นๆนะทุกคน แล้วก็มีตุ๊กตาด้วย อันนั้นก็จะเป็นตัว wallpaper หรือว่าเป็นรูปอะทุกคนโปสเตอร์อะไรเงี้ยอันใหญ่ๆก็อันนี้ได้จาก IG ตัวนั้นก็ของอีเกียนะคะอันนั้นก็ขโมยพ่อมาเป็นดอกไม้ตัวนาฬิกาเนี่ยก็ตั้งโชว์สวยๆนะคะได้จากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ของตรงนี้จำไม่ได้แล้วนะคะแต่ว่าเนี่ยสั่งวาดมาจากใน IG เมื่อหลายปีคือแบบหลายปีมาแล้วอะทุกคนนานมากของในนี้ก็จะมีเป็นพวกกล้องนะคะซื้อได้ตามร้านกล้องเลยนะ Big Camera อะไรเงี้ยมีมังงะเนาะแล้วก็มีเกม Nintendo Switch แล้วก็อันนี้จะเป็นของ IKEA นี่มันจะเป็นแบบเปิดแบบว่ากดไปมันจะเป็นสปริงนะคะตรงนี้ ฟิล์มใส่กระเป๋ากับพวกแบบว่าซองพวกของอนิเมะต่างๆอ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชั้นหัวเตียงนะคะจริงๆมันเอาไว้วางโคมไฟใช่ป่ะฟิล์มก็ใส่อะไรไปแล้วก็ไม่รู้ เนี่ย เอาไว้ใส่ของเคสโทรศัพท์สกอตเทปหรือว่าของด้านบนอันนี้พ่อซื้อมานะคือหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วมันเป็นไฟอะเนี่ยแบบนี้ นี่แล้วก็อันนี้สั่งมาจากในทวิตนะแล้วก็มี มันควรโชว์ไหมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์ฟันของฟิล์มนะคะแล้วก็จะมีกระบอกโปสเตอร์ก็คือเป็นโปสเตอร์เหมือนที่วางตรงหัวเตียงตรงนั้นนะคะฟิล์มได้จากใน IG นะแล้วก็จะมีพวกขนม ของพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของอีเกียนะคะพวกที่ใส่เนี่ยของอีเกียชั้นอันนี้ก็ของอีเกียน่าจะ799 บาทนี่นะคะส่วนด้านข้างอ่ะเหมือนของอีเกียเลยแต่ว่าซื้อจาก Index นะคะไซส์เล็กลงมา499แล้วก็จะมีเป็นโคมไฟนะคะเปิดแล้วก็จะสว่าง นี่เลยมันจะเป็นสี warm นะคะ ของอีเกียเหมือนกันน่าจะ 299 แล้วก็อันนี้หลายๆคนทำกันเยอะมาก มันเป็นเครื่องเล่นแผ่นซีดีนะคะ อ่านทุกแผ่นเลยนะ ของจากบัมก็คือ ใส่ปุ๊บเขาก็เล่นได้เลยนะคะ เขาก็จะ run เพลงมาให้เลย ฟิล์มซื้อมา1,000 กว่าบาท ถ้าพิมพ์คำว่า CD player ก็น่าจะมีนะคะ ลองหาใน Shopee กันได้ อ่านถูกปะวะ CD player CD play ทุกคนประมาณนั้น เดี๋ยวฟิล์มก็จะแปะไว้ให้ละกัน อ่านผิดขออภัยนะคะ แต่ว่าเรียกว่าเครื่องเล่นแผ่น CD นั่นแหละ แล้วก็ชั้นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้นจากอีเกียเหมือนกัน ฟิล์มซื้อมาน่าจะไซส์60 เซนนะ ของในชั้นก็จะมีประมาณนี้ นี่เลย ถามว่าพวกอัลบั้มมีแค่นั้นหรอ ไม่ใช่นะคะ มันอยู่หลังม่านอันนี้ นี่นะคะ 2 ชั้นอีกจุกๆ ก็คือจริงๆมันมีบั้ม3ชั้นเลยนะคะ อันนี้ปิดไว้กันฝุ่นเฉยๆ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นที่ใส่ปลั๊กนะคะ นี่คือฟิล์มเอาฮีโร่เข้ามานอนด้วยใช่ไหม ก็คือกลัวเขาเล่นแล้วไฟช็อตอะไรเงี้ย ก็เลยหาที่ครอบไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศนะ ก็คือถามว่าเล็กๆแบบนี้มันฟอกจริงไหม คือตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก แต่พอเอาตัวที่กรองออกมา มีแต่ฝุ่นทุกคนก็พยายามทำความสะอาดด้วยนะคะ อาทิตย์ละครั้งก็ได้เนาะ แล้วก็ชั้นพวกนี้หรือว่ากล่องพวกนี้เนี่ยได้จากอีเกียนะคะ 99 บาทจะได้3กล่องเนาะ มีทั้งหมด3แบบ ก็จะมีสีขุ่น แล้วก็โทนฟ้าโทนชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำเล็บก็กล่องแยกอันนี้จากอีเกียเหมือนกัน อ่ะ ต่อไปของบนโต๊ะกันบ้างนะคะ ก็คือโต๊ะของฟิล์มเนี่ยจากอีเกียนะคะ 3 หรือ 4,000 เนี่ยแหละประมาณนั้น ถาดอีเกียกล่องอันนี้ได้จากกล่องสุ่มนะคะ แล้วก็พวกแบบว่าถาดปูนอย่างเงี้ยได้จาก IG อันนี้จากไอสตูเป็นที่ชาร์จไร้สายนะคะ วางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จเลย อันนี้ที่วางโทรศัพท์ของโฮโค คอนโดปากกาจำไม่ได้นะคะ แล้วก็พวกอันเนี้ยแผงอันเนี้ยหลายๆคนถามกันเยอะมาก มันเรียกว่าสกัวดิสนะคะ ได้จากอีเกียของฟิล์มน่าจะไซส์ใหญ่สุด พวกของที่เอาไว้ห้อยกับตัวสกัวดิสเนี่ยก็จะเป็นของอีเกียนะ เป็นถาดอันนี้ มีเป็นที่ห้อยหรือว่าที่หนีบนะคะ หรือว่าจะเป็นที่ใส่แบบนั้นก็มี แล้วก็อันนี้ฟิล์มซื้อแยกนะคะ มันเป็นโต๊ะไม้ป้ะหรือว่าชั้นไม้จาก Shopee น่าจะ149 บาทนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปริ้นนะคะ หลายๆคนก็ถามหา ฟิล์มซื้อจาก Shopee Peripage นะคะ นี่เลยเป็นของ Peripage 890 บาท ก็จะฟรีเป็นสติกเกอร์ไส้ในเขาอะอีก6ม้วนนะ สเปรย์แอลกอฮอล์ก็ไปอ้อนแม่ซื้อมานะคะ แล้วก็สติกเกอร์มาแปะ อ่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นชั้นขาวๆเห็นป้ามันจะมี2ชั้นนะคะ ได้จากอีเกียนะ น่าจะอันละ590 บาท ส่วนกล่องใส่ตุ๊กตาสีเหลืองๆอันนั้นจากทวิตนะ ซื้อมา390 ชั้นสีขาวจาก Shopee ก็เกือบ300ก็แพงอยู่ ทั้งๆที่มันเล็กกว่าอันนั้นตั้งเยอะ แต่ก็ใช้ดีเหมือนกัน แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย โคมไฟอีเกียนะคะ 299 บาท น่าจะมี3สี มีสีขาวสีดำแล้วก็สีกรมมั้ง แล้วก็ด้านในเนี่ยเราต้องซื้อหลอดไฟใส่เองนะคะ มันจะเป็นหลอดไฟแบบนี้ อ่ะ นี่เลยนะคะ น่าจะ 37 บาทมั้งได้หลอดหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนกระจกสีเงินอันนี้ก็จากอีเกียเหมือนกัน 149 บาทมั้ง แล้วก็ตัวชั้นอันนี้ที่มีทุกบ้านก็คือจาก Shopee นะคะ 129 บาท กระปุกเงินเงินตรงนี้ก็ของอีเกีย 69 บาท ได้ 3 อันนะคะ ตอนนั้นมันลด แล้วก็มีอันนี้ด้วยจริงๆมันเป็นโดนัลด์ดักทุกคน แต่ว่ามันเพิ่งผ่านฮาโลวีนมาฟิล์มก็เลยเอามาเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าพอหมดฮาโลวีนเราก็จะเอามาเป็นโดนัลด์ดักปกติ นี่น่ารักไหมทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็ของด้านในก็จะมีพวกแฟ้มใส่สติกเกอร์ ก็คือได้จากมูจิ 65 บาทนะคะ แล้วก็จะมีพวกถาดใส่สติกเกอร์ อุ้ยเสียงดังนิดนึง ก็จะมาจากมินิโมโน นี่นะคะ มันจะเป็นพวกถาดสติกเกอร์ มันหยิบใกล้มือด้วย แล้วก็จะมีเป็นสกอตเทปนะคะ ของมินิโมโนเหมือนกันที่ใส่เทป แล้วก็จะมีแฟ้มใส่การ์ด ส่วนของในเก๊ก็คือเปิดไม่ได้ <laughs> ฮีโร่นอนอยู่ ฮีโร่หลบก่อน จุ๊บ หนูหลบก่อน เฮ้ย มองหน้าด้วย ของในเก๊ก็คือจะ แบบว่า <laughs> เยอะนิดนึง แต่ว่าเก๊อะมันใส่ของได้เยอะมาก เพราะว่าโต๊ะเนี้ยมันขนาด 140 นะคะทุกคน เก๊ก็คือแบบ 60 กว่าได้นะคะ ขนาดความกว้างเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือนี่เลย ของเยอะมาก แล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ย อันนี้ของอีเกียนะคะ 399 บาท แต่ว่าตอนนั้นอ่ะฟิล์มจะกดในเว็บแล้วมันหมดฟิล์มต้องไปหาคนหิ้วใน Shopee นะ ก็เลยได้แพงกว่าในช็อปนิดนึง ได้มา 459 บาทเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะมันใส่ของได้เยอะมากเนี่ย ใส่ของได้เยอะจริงๆนะ ชั้นล่างก็จะเป็นพวกเนี่ยผ้าเช็ดโต๊ะ พวกของเอาไว้เติมต่างๆนะคะ เนี่ยผ้าเปียกอะไรเงี้ย ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าสต็อกนะคะ คือบางตัวมันมีเจ้าของแล้วฟิล์มก็เอามาเก็บไว้ก่อน เพราะว่าบางคนบอกว่าเดี๋ยวนั้นรับ บางคนก็บอกว่าเอาไว้ส่งพร้อมกับตัวอื่นอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะมีกล่องใส่สกุชี่นะคะ มีเป็นกระดาษทิชชู่ มีกล่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ว่าใส่อะไรไว้นะ แล้วก็อันนี้กล่องใส่เอกสารจากอีเกียนะคะ 2 กล่อง 129 อันนี้ถังขยะซื้อมาจากอีเกียเหมือนกัน 49 บาทมั้ง อันนู้นสีฟ้าจะเป็นซินนามอนจากซาริโอนะคะ ก็คือบอกพิกัดแบบละเอียดยิบ นี่เลย นี่ก็จะเป็นห้องของฟิล์มนะคะ ส่วนเก้าอี้ไม่ต้องถามถึงค่ะ ฟิล์มไม่รู้ว่าซื้อจากไหนของน้องฟิลไปขโมยมานะคะ ขโมยมาจากด้านล่าง แล้วก็ด้านข้างเนี่ย ก็จะมีเป็นกระบะฮีโร่ นี่เลย ใช้เป็นทรายเต้าหู้นะคะ ของแคสตี้ แล้วก็มีสกัวดิสไซส์จิ๋วสุดนะคะ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ ใส่เอาอาหาร แขวนของกระจุกกระจิก งงมากว่าวางไว้ทำไม แล้วก็มีพัดลมอันนี้แม่ซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่าฟิล์มไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าฟิล์มไม่ได้เปิดแอร์ฟิล์มก็จะนั่งแบบไม่เปิดพัดลมด้วยนะคะ เพราะว่าเปิดหน้าต่างมันก็ไม่ได้ร้อนมาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับห้องฟิล์ม ใครอยากได้พิกัดอะไรก็คือมาถามเพิ่มเติมได้นะคะ อันไหนจำได้ฟิล์มก็บอกไปหมดแล้วนะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะฟิล์มก็ได้ถ่ายคลิป room tour ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ ชอบกันไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ส่วนพิกัดที่ไหนที่ฟิล์มยังไม่ได้พูดเนี่ยก็คอมเมนต์ถามกันได้นะ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฟิล์มด้วยนะคะ งั้นคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย